กราบสวัสดีครับทุกคนมาเริ่มกันเลย เกมเร็วหน่อยนะครับ ผมเร่งเวลานะ เพราะว่าคลิปมันยาวครับทุกคนผมใส่ทั้งหมดสามแมตช์เลยนะ เกมนี้ ก็เป็นการไต่แรงครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นด่านอ่าไต่แรงครั้งแรกก็คือแบบว่า เป็นด่านแรกเออของการเข้าแรง อ่าผมก็ขับไป ก็ยังไม่ค่อยชินยังไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่ครับทุกคน ก็ดูกันไปก่อนนะ นี่ครับอ่าดูวิธีการของผมก็ สูตรของผมมันไม่ใช่สูตรของผมหรอกก็คือ ผมคิดเอาเองว่ามันน่าจะดี เวลาอยู่ใน อ่าแท่นเร่งเร่งความเร็วนะครับ ให้เราดิฟไว้ข้างในด้วย แล้วก็ใช้ Quick Turn เออ Quick Turn เปล่าไม่รู้นะ ที่ว่ากดดิฟสองครั้งมันจะได้ Quick Turn เออ ก็คือมันจะทำให้เราเข้าโค้งได้เร็วขึ้นนะ Quick Turn อะ สำคัญมาก โอเค จบไปเกมแรกได้แปด เยี่ยม มาเกมที่สองอุ้ยเกมนี้คู่แข่งแข็งมากเลยทุกคน แล้วผมก็พลาดเยอะมากด้วย เนี่ยเขาขับมาดีนะ ผมนำอยู่นะ ดูนะทุกคน นะผมใช้ ผมใช้ในโตผิด เห็นไหม ผมไม่ได้เก็บ อ่าสำรองไว้เลย ผมพลาดเอง นี่เขานำไปไกลละ นี่แล้วตรงนี้ นี่ผมเลยโค้ง โอ้โห พลาดเลยทุกคน ก็เลยโดนทิ้งยาวเลย หายไปเลย หาตัวไม่เจอเลยครับ ผมพลาดหนักๆเลย ผมเล่นแบบลวนนะครับทุกคน ไม่เจอแล้วครับ หาไม่เจอเลย ไม่เห็นแม้แต่เงาอะ ดู อันนี้พลาดอีกครั้งที่สองครั้ง โอ้โห แย่มาก แย่มาก หมดสิทธิ์ชนะเลยครับ โอเค ผมรีบเร่งความเร็วไปนะ รีบตามไปเลยสุดๆเลย นับแล้ว ทันไหม ทันไหม ไม่ทันครับทุกคน game over โอเค มาดูเกมที่สาม เกมสุดท้ายนะ อันนี้ก็ชำนาญด่านอยู่นิดนึง แต่ก็พลาดอยู่เหมือนกัน อ่า นี่ผมใช้ quick turn นะ เพื่อได้เข้า เข้า เข้ามุมได้ดีขึ้น จะได้โค้งไม่นาน นี่พลาดนิดนึง โอเค ไป กระโดดข้าม เกือบไม่ผ่านทุกคน โอ้โห อ่า โอเค สวย อ่า เลี้ยงในโตดีๆ ทำได้ไหม โอเค ถือว่าผ่านนิดนึง ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ผมพลาด ผมกดพลาดนี้ ผมพุ่งไปก่อนเมื่อกี้เห็นไหม โอเค เกมอาจจะเร็วหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันยาว เออ โอ้โห ตรงนี้ผมพลาดนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เพราะเราทิ้งห่างมาไกลเหมือนกัน ตอนนี้มีเห็นนะ คนทางซ้ายฮะ ชื่อ ดี เค แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นหรือจีนนะ เออ ผมเดี๋ยวผมรอเขา ดี เค เหมือนกันไง อะไรอย่างเงี้ย เรามันสาย ดี เค อยู่แล้วทุกคน อ่า เดี๋ยวเบรกรอสักหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวผมดูในแมปบน อ่า ขวานะ เข้ามาแล้ว โอเค ผมก็จะเข้าไปเลย แจม จบแล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวค่อยมาไต่แรงต่อนะ